ทำได้ดิ โอ้ย โอ้ย
ค่ะทุกคน ไอเดียค่ะ อยู่กับช่อง DearDa Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราก็เพิ่งเลิกเรียนมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมากิน KFC กันเลย อย่าเพิ่งถึงร้านมาใหม่ๆ เลย มา พัก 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 ว้าว นี่ ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้ว นี่ ไป เดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งกันก่อน ว่านั่งตรงไหน นี่เจอแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน วันนี้นะ เรานะคะก็จะมานั่งตรงนี้เลย
ไอเดีย แม่สั่งเสร็จหรือยังเหรอ เสร็จแล้วกำลังเลือกอาหารอยู่
ตอนนี้นะคะ
นั่งไม่ได้
ตอนนี้นะคะเรานะคะก็จะมารอ KFC กันค่ะ
มานั่งก่อนแล้ว บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ทำได้ดิ โอ้ย โอ้ย